สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเมนูไข่ตุ๋นกุ้งสดค่ะ เรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราเริ่มจากการตีไข่ค่ะ วันนี้เราใช้เป็นไข่ไก่ค่ะ เราจะใช้ประมาณสัก3ฟองค่ะ ตีไข่เลยค่ะ ใครจะใช้เป็นไข่เป็ดก็ได้นะคะ นี่ใช้ไข่ไก่3ฟอง ค่ะ ตีให้ไข่เขาเข้ากันก่อนนะคะ แล้วเราค่อยปรุงรส ค่ะ ปรุงรสชาติเลยค่ะ น้ำปลาค่ะ 1ช้อนโต๊ะค่ะ ไม่ต้องกลัวเค็มนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปอีก ซีอิ๊วขาวค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พริกไทยค่ะ ค่ะ ลอง ตีให้เข้ากันก่อนนะคะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันก่อน ค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ กะๆเอานะคะ ถ้าเราใส่เยอะไปไข่ก็จะอ่อนไป ถ้าเราใส่น้อยไปไข่ตุ๋นเราก็จะแข็ง ลองคนดูก่อนนะคะ นิดนึงค่ะ ค่อยๆคนนะคะ เราลองชิมรสชาติได้นะคะ แตะชิมดูค่ะ ลองชิมดูว่าได้รสชาติแล้วหรือยัง เดี๋ยวมันจะจืดเอาค่ะ ค่ะ ตามด้วย นี่เลยค่ะ เต้าหู้ไข่ค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วย กุ้งสดค่ะ ใส่ลงไปเลย ค่ะ แล้วก็ต้นหอมผักชีค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันเลยนะคะ เติมน้ำลงหม้อค่ะ กะดูก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ ค่ะ ตามด้วยถ้วยไข่ตุ๋นของเราค่ะ ใส่ลงไปเลย ลองสังเกตดูนะคะ ปริมาณน้ำที่เราใช้นึ่งไข่ตุ๋นนะคะ ความสูงของระดับน้ำก็อยู่ประมาณครึ่งถ้วยอะค่ะ ของไข่ตุ๋น เพราะถ้าเราใส่น้ำในการ ต้มเยอะเกินไปอะค่ะ น้ำเขาก็เวลาเขาเดือดเขาก็จะมาปนกับไข่ในถ้วยของเรานะคะ เพราะฉะนั้นระดับน้ำให้อยู่ประมาณ ครึ่งถ้วยไข่ตุ๋นนะคะ แต่ถ้าใคร มีซึ้งก็นึ่งได้ค่ะ แต่กรณีถ้าเราไม่ใช้ซึ้งเราก็นึ่งแบบนี้ก็ได้ หรือเราจะนึ่งในกระทะก็ได้นะคะ แต่วันนี้เรานึ่งในหม้อค่ะ ค่ะ ระดับน้ำครึ่งนะคะ ครึ่งถ้วยนะคะ 15-20 นาทีนะคะ เรามาเจอกันค่ะ ระหว่างที่เรารอไข่ตุ๋นสุกนะคะ เราไปเตรียมตัวทำกระเทียมเจียวเพื่อจะโรยหน้าไข่ตุ๋นกันค่ะ ใส่กระเทียมเลยค่ะ กระเทียมตัวนี้เราเจียวเพื่อจะเอาไว้สำหรับโรยหน้าไข่ตุ๋นของเราให้มีความหอมนะคะ ค่ะ กระเทียมของเราเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตักพักไว้ค่ะ สำหรับโรยหน้าไข่ตุ๋นค่ะ เรียบร้อยค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ ค่ะ เรามาแต่งหน้ากันด้วยกระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้ค่ะ โรยเลยค่ะ เพิ่มความหอมค่ะ กระเทียมเจียว ต้นหอมผักชีค่ะ แล้วก็พริกไทยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ไข่ตุ๋นค่ะ ง่ายๆสไตล์บ้านๆค่ะ ไม่มีซึ้งก็ทำได้ค่ะ